ภาค 1 คือความสดใหม่ ของการเดินทางเพื่อ
Welcome to the world of Octopath Traveler.
ค้นหาตัวเอง บนมาตรฐาน RPG คลาสสิกที่ ท้าทาย
Today we'll highlight some fascinating ways in which you'll
ภาค 2 คือความกลมกล่อมที่เติมเต็มความผูกพัน ผ่านระบบ Cross Path และบทสรุปที่เป็นหนึ่งเดียว ภาค 0 คือความต่างที่กล้าก้าวข้ามขีดจำกัด เปลี่ยนธีมมาสู่การเดินทางเพื่อพ้นทุกข์ เพื่อสะท้อนความจริงอันโหดร้ายของอำนาจและเงินทอง
Why have you come to
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาเปรียบเทียบ Octopath Traveller Zero Octopath Traveller Zero นะคะ RPG 2025 Square-Enix เปรียบเทียบเส้นทางของนักเดินทางจาก 2 ถึง 0 จากตามหาตัวตนสู่การพ้นทุกข์ที่แสนเศร้า
Hence, I wonder there's no rest I long for.
Octopath Traveller นะคะ คือเกม RPG ค่ะ ที่นำเสนอกราฟิกแบบใหม่เลยนะคะ เรียกว่า HD 2D ที่ออกภาคแรกนะคะในปี 2018 ซึ่งถือว่าสดแล้วก็ว้าวมากนะคะในเวลานั้น กับการเล่น RPG แบบคลาสสิก แล้วก็ตามมาด้วยภาค 2 ในปี 2022 ที่ได้กระแสนิยมไม่ต่างกันค่ะ แล้วก็ล่าสุดในปี 2025 กับ Octopath Traveller 0 นะคะ ที่ดูกระแสมันอาจจะเงียบไปนิดเมื่อเทียบกับ 2 ภาคที่ผ่านมา ทั้งที่มันเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะ ส่วนหนึ่งที่กรัฐรู้ก็คือ Octopath Traveller 0 เนี่ยโดดเด่นกว่า 2 ภาคที่ผ่านมาค่ะ คือการเปลี่ยนธีม การเดินทางค้นหาตัวตน มาเป็นการเดินทางเพื่อการพ้นทุกข์ คลิปนี้นะคะเก่ารัฐจะมาเปรียบเทียบเส้นทางเรื่องราวของนักเดินทางทั้ง 3 ภาคค่ะ ภาค 1 คือความสดใหม่ของการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง บนมาตรฐาน RPG คลาสสิกที่ท้าทาย ภาค 2 คือความกลมกล่อมที่เติมเต็มความผูกพัน ผ่านระบบ Cross Path และบทสรุปที่เป็นหนึ่งเดียว ภาค 0 คือความต่างที่กล้าก้าวข้ามขีดจำกัด เปลี่ยนธีมมาสู่การเดินทางเพื่อพ้นทุกข์ เพื่อสะท้อนความจริงอันโหดร้ายของอำนาจและเงินทอง 1. เนื้อหา Octopath Traveller 1 นะคะ เขาก็จะเล่าถึง 8 คนที่ตามหาตัวตนและก็เส้นทางของตัวเอง จุดอ่อนนะคะ นั่นก็คือมันเนี่ยไม่ได้ให้ความรู้สึกผูกพันกับคนทั้ง 8 คนเท่าไหร่นัก แต่ถือว่าเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่ดีเรื่องหนึ่งค่ะ เกาลัดก็เลยให้ไป 8 คะแนน Octopath Traveller 2 เอาตามความจริงนะคะ มันก็คือการเล่าเนื้อหาเดิมที่เคยเล่าแล้วในภาคแรก แต่แค่เปลี่ยนตัวละคร บริบท และสถานที่ที่เกิดขึ้น ถามว่าเนื้อเรื่องดีไหม คำตอบก็คือดีเหมือนเดิมค่ะ แต่มันเล่าในมุมซ้ำที่ซับซ้อนขึ้นเท่านั้นเลย มีเรื่อง cross path ให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวละครทั้ง 8 เนี่ยผูกพันกันเพิ่มเข้ามา ตรงนี้ก็รัดให้ 10 คะแนนค่ะ Octopath Traveller 0 จริงๆก่อนเราก็ชอบนะคะ ถือว่าเขาเนี่ยก้าวข้ามแนวคิดทางเดิมๆได้สำเร็จ โดยจับประเด็นไปที่ความชั่วร้าย ชื่อเสียงเงินทอง อำนาจ กลายเป็นว่าจากนักเดินทางที่ตามหาเส้นทางของตัวเอง เป็นนักเดินทางที่ตามหาทางพ้นทุกข์ และประคองหัวใจที่ดีงามเอาไว้ เพียงแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันรู้สึกเศร้าไปมากๆเลยอะค่ะ จนทุกข์แล้วทุกข์อีก ภาคนี้นะคะมีการอ้างอิงเนื้อเรื่องจาก Octopath Traveller Champion of Continent ฉบับเกมมือถือด้วยนะคะ ก็อยากให้ 10 คะแนนค่ะ แต่หัก 1 คะแนนเพราะว่ามันเศร้าเกินนะคะ ก็เอาไป 9 แล้วกัน 2. การดำเนินเนื้อเรื่อง Octopath Traveller 1 นะคะ เขาก็จะเล่าแยกเป็นเรื่องของใครเรื่องของมัน แทบจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย แล้วก็มามีส่วนอิงกันเล็กน้อยช่วงบอสลับ มันเหมือนอ่านเรื่องสั้น 8 เรื่อง เกาลัดนะคะให้ 8 คะแนนค่ะ Octopath Traveller 2 เล่าแยกบทเหมือนเดิม แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการอ้างอิงถึงกัน และมีเรื่องที่ตัวละครเนี่ยมีความสัมพันธ์กันจนไปถึงสู่บทสรุปสุดท้าย มันเหมือนนวนิยายที่ค่อยๆปูเรื่องผ่านตัวละครแล้วตกผลึก เกาลัดให้ 10 ค่ะ Octopath Traveller 0 เป็นการเล่าเนื้อหาถึงคนคนเดียวที่ซอยบทเยอะมากๆ และเรื่องที่จะเล่าเน้นไปที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้น มากกว่าตัวเอกที่เดินเรื่อง แล้วสะท้อนภาพให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในสิ่งที่เราโหยหา จริงๆนะคะมันก็เหมือนกับเราเนี่ยอ่านสารคดีที่เล่าไปทีละส่วน ก่อนจะให้เราเนี่ยเข้าใจภาพรวม แล้วก็ให้ 9 คะแนนค่ะ 3. ระบบการต่อสู้ Octopath Traveller 1 นะคะ คือมาตรฐาน RPG Classic ที่เพิ่มเติมระบบเบรกและบูสต์เข้ามา แล้วก็เลือกใช้อาวุธเข้าโจมตี เกาลัดให้ 8 ค่ะ Octopath Traveller 2 เป็นการอัปเกรดจากเดิม มีการเพิ่มความเร็ว และเพิ่มระบบท่าไม้ตาย กรณีเกาลัดให้ 9 ค่ะ Octopath Traveller 0 มันคือการอัปเกรดอีกครั้งจาก 2 ที่มีทั้งเบรก บูทและท่าไม้ตาย มีความเร็วที่ดีขึ้น แล้วก็ลงสนามได้ที่ 8 คน ทำให้เกมเนี่ยรู้สึกสนุกเยอะมากนะคะ ก็ให้ 10 ค่ะ 4. กราฟิกและเพลงประกอบ ตรงนี้นะคะก็ต้องให้นะคะ เรียกว่าดีงามทั้ง 3 ภาค ก็เราก็จะให้ 10 ทั้ง 3 ภาคเลยค่ะ 5. ตัวละคร Octopath Traveller 1 นะคะ นำเสนอตัวละคร 8 คน โอฟิเลีย ไซรัส เทรซา โอบิลิก พริมโรส ทิเรียน ฮานิส และอาร์ฟิน ที่ต่างคนต่างมีที่มาและความต้องการที่แตกต่างกันไป ความโดดเด่นของตัวละครภาคนี้นะ คือการออกแบบตัวละครที่มีเอกลักษณ์ที่ดีมากๆนะคะ ตัวเด่นสำหรับเกาลัดเนี่ยก็ยกให้พิมโรสค่ะ เอาไป 9 คะแนน Octopath Traveller 2 ตัวละครหลัก 8 คนเหมือนเดิม ออเชต แคสตี้ โทรเน่ ออสวาร์ด พาติชิโอ อักเนีย เทเมนอส และฮิคาริ สำหรับเกาลัดนะคะ การออกแบบตัวละครสู้ภาคแรกไม่ได้ แต่เนื้อหาเนี่ยน่าประทับใจมากๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของปาดิชิโอ และที่ดีไม่แพ้กันก็เรื่องของฮิคาริ แล้วก็อักเนียค่ะ ตัวละครปาดิชิโอเนี่ยน่าจดจำมากๆ เกาลัดเนี่ยให้ไป 10 คะแนนค่ะ Octopath Traveller 0 การนำเสนอผ่านตัวละครเพียงคนเดียว และอ้างอิงว่าเป็นตัวเรา ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เข้าถึงว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างไร แต่เราเนี่ยจะมีเพื่อนมากกว่า 30 คน มันดีต่อการเล่น แต่ความสัมพันธ์ตัวละครกับผู้เล่นเนี่ยมันก็ลดลงตามจำนวนที่เยอะขึ้นค่ะ แล้วเรื่องเนี่ยก็เล่าไปที่ความชั่วร้ายเป็นหลัก ทำให้ไม่รู้สึกผูกพันกับตัวละครเท่าไหร่ ตรงนี้ก็รัฐให้ 8 คะแนนค่ะ 6. ระบบการเล่นโดยรวม Octopath Traveller 1 นะคะ อย่างที่บอก ภาคแรกเนี่ยเขาคือแบบดั้งเดิม เดินเท้าอย่างเดียว ระบบ Part Action ที่เอาไว้เล่นกับ NPC ก็ยังมีความวุ่นวายอยู่ เกาลัดก็เลยให้ 8 นั่นเอง Octopath Traveller 2 นะคะ มีการเพิ่มระบบกลางวันกลางคืนเข้ามา Part Action เนี่ยยังคงเหมือนเดิม แต่ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญในการเล่นมากขึ้น มีเรือให้เล่น เกาลัดเนี่ยให้ 9 ค่ะ Octopath Traveller 0 ระบบอำนวยความสะดวกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะ Part Action buff มาดีเยอะขึ้นลงตัวนะคะ เรียกว่าเกมเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วน เล่นเดินทางสู่เมืองไปตามดัน แล้วก็ไปเล่นส่วนในเมืองผ่าน Part Action ไปได้เลยนะคะ เกาลัดนะคะให้ 10 คะแนนค่ะ 7. ความยาก Octopath Traveller 1 นะคะ มีความยากสูง ยากที่สุดใน 3 ภาค เน้นการฟาร์มแล้ววัดกันที่เลเวล เอาไปเลย 10 คะแนนค่ะ Octopath Traveller 2 ความยากนะคะก่อนรัดว่ากำลังดีนะ เดินไปเรื่อยๆ เพื่อจะเสพเนื้อเรื่องก็ให้ 8 ค่ะ Octopath Traveller 0 ถึงแม้ว่าเรานะคะจะได้ลงสู้ถึง 8 คน แต่บอกเลยนะคะว่าศัตรูเก่งและถึกมากๆ เราต้องอาศัยการจัดการทีมที่ดีเพื่อเบาแรงในการเล่นให้ 9 คะแนนค่ะ 8. สรุป Octopath Traveller 1 นะคะ เขาก็จะมีความสดใหม่ของกราฟิก HD 2D และความยากที่ท้าทาย เหมาะกับสาย RPG ขาเชี่ยว ก็จะให้ 10 คะแนนค่ะ Octopath Traveller 2 นะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยเขาค่อนข้างกลมกล่อม และความสัมพันธ์ของตัวละครที่แน่นแฟ้นเหมาะกับสายเนื้อเรื่องนะคะ ใครที่ชอบเนี่ย เกาลัดให้ 10 ค่ะ Octopath Traveller 0 ระบบการต่อสู้ที่จัดเต็ม 8 คน และเนื้อหานะคะที่สะท้อนสังคมลุ่มลึก เหมาะกับมือใหม่หรือคนที่ชอบละครเศร้าเคล้าน้ำตา ก็ให้ 10 ค่ะ โดยรวมนะคะเก่าลัดเนี่ยก็ชอบทั้งหมด 3 ภาคนั่นแหละ ถ้าจะให้เรียงความชอบส่วนตัวก็คงเป็นภาค 2 แล้วก็เป็นภาค 0 แล้วก็มาสุดท้ายคือภาค 1 ค่ะ ความจริงนะคะก็แอบปันใจให้ภาค 0 เยอะค่ะ เพราะว่ามันเล่นสนุก แต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันเศร้าจนถึงขั้นสลดเกินไปอ่ะ มันไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะคะ ก็ขอแสงสว่างนิดนึงในเกมก็ยังดีค่ะ แถมท้ายนะคะเก่าลัดว่าเหตุผลหนึ่งที่ Octopath Traveller 0 ไม่ได้เป็นกระแส เท่าที่ควรก็อาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราเจอ RPG ดีๆ หลายเกมมากๆ แล้วระบบ HD 2D ใน Dragon Quest เนี่ยก็ทำได้สวยกว่า ความว้าวจาก HD 2D ที่เคยมีในภาคแรกเนี่ยมันหายไปนะคะ มันก็เลยได้รับการตอบรับที่ไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าถามเกาลัดนะคะว่า Octopath Traveller 0 ดีไหม เกาลัดก็ตอบเลยนะคะว่ามันเป็น RPG ที่ควรเล่นอีกเกมค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วนะคะ Octopath Traveller เนี่ยมันไม่ใช่เกม RPG ธรรมดา ที่เก็บเลเวลไปฉากจบ แต่มันก็คือประสบการณ์การเดินทางที่เป็นการตกผลึกทางความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อตามหาตัวตนในภาคแรก การเดินทางที่ถักทอความสัมพันธ์ในภาค 2 หรือการเดินทางเพื่อพ้นทุกข์ในภาค 0 สิ่งที่ซีรีส์ Octopath Traveller มอบให้เราเสมอ ก็คือการตั้งคำถามกับชีวิตที่ผ่านก้าวย่างของเหล่านักเดินทางนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าแล้วก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ